วยอยู่แล้ว ผมไม่จำเป็นต้องซื้อประกันคุณตัวแทนเข้าใจปะ โอเค ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนนะ เวลาไปเจอลูกค้ารายใหญ่หรือว่า big case คือคนที่เขาแบบเขาคิดว่าเขารวยจริง ๆอะแล้วไม่จำเป็นต้องมีประกันชีวิตจริง ๆ เนี่ย คุณจะ handle หรือว่าจัดการสถานการณ์นี้อย่างไร เดี๋ยวผมเล่าประสบการณ์ตรงแล้วกันนะ ที่ผมไปเก็บเคสคนรวยๆอะคนที่เขาไม่จำเป็นต้องมีประกันชีวิตจริง ๆ เพราะว่าเขาจากไปก็ไม่มีใครเดือดร้อนจริง ๆ นะ โอเคไหมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแนวทางการตอบเนี่ยเป็นอย่างไร แต่อย่างไรก็ตามครับ ก่อนที่คุณจะพูดแบบนี้ได้เนี่ยหนึ่งนะ mindset คุณต้องแข็งแรงมาก you must have a strong mindset คุณจะต้องมี mindset ที่แข็งแรงพอสมควร เพราะไม่งั้นเนี่ยนะครับการสื่อสารของคุณ การพูดของคุณมันจะไม่แข็งแรงอ่ะ มันจะอ่อนแอเหมือนกับว่าจำเข้ามาพูดเป็นนกแก้วนกขุนทอง แต่พอถึงสถานการณ์จริงๆเนี่ย มันอาจจะแบบไม่ลื่นไหลเข้าใจไหมลูกค้าอาจจะเถียงคำนู้นมาอาจจะพูดแยกแทรกตรงนี้มา แล้ว mindset คุณไม่ได้เนี่ย คุณจะหงอไปเลยอะโอเคป่ะ แต่อย่างไรก็ตามมา วันนี้ผมมีตัวอย่างนะ วิธีการตอบคนที่เขาบอกว่ารวยอยู่แล้ว ก่อนอื่นเลยนะครับ คุณก็ต้องเห็นด้วยครับ โดยหลัก feel felt found จำได้ป่ะ feel felt found เห็นด้วยเข้าใจ ก็ถูกแล้วครับ วันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าตัวแทนประกันชีวิตคนไหนเนี่ยมาบอกว่าพี่จำเป็นต้องทำประกันชีวิตนี่พี่ต้องไล่มันนะไปเรียนวิชาประกันชีวิตใหม่ เพราะอะไรครับ ประกันชีวิตเนี่ยโอเค ถ้าเกิดสมมุติว่าใครบางคนมีลูกมีภรรยา แล้วตัวเขาเป็นคนหารายได้เข้าบ้านคนเดียว แล้วเกิดเขาเป็นอะไรไป คำพูดที่ว่าคนตายเอาอะไรไปไม่ได้ ไม่จริงเลย คนตายเอารายได้ไปด้วย เออ คนแบบนี้เนี่ยต้องมีประกันชีวิต เพราะคนข้างหลังเขาจะได้ไม่เดือดร้อน แล้วดูอย่างพี่ พี่รวยขนาดนี้ถูกปะ ถามนะด้วยความเคารพไม่ได้แช่ง วันนี้ถ้าเกิดเราจากไปจริงๆอ่ะพี่ต้องจากไปจริงๆมีคนเดือดร้อนไหมครับ ไม่มีก็ถูกแล้วไง ไอ้คำพูดที่ว่าไม่จำเป็นต้องมีประกันชีวิตก็ถูกแล้ว ผมเข้าใจถูกต้องไหม พอคุณพูดถึงตรงนี้เนี่ย ลูกค้าต้องเห็นด้วยกับคุณครับ เขาไม่สามารถไม่เห็นด้วยในสิ่งที่เขาเห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นถูกป่ะ ก็เขาเป็นคนพูดเองประกันไม่จำเป็น แล้วตัวแทนก็เห็นว่าประกันไม่จำเป็นสำหรับเขาจริงๆ โอเค อันนี้คือ step ที่ 1 ก็คือทำความเข้าใจและเห็นด้วย ถึงตรงนี้ลูกค้าจะงงมาก อะไรของมึง เขาจะไม่เคยเจอตัวแทนแบบนี้แน่นอนถูกป่ะ ที่แน่ๆเขางง ถ้าเขางงทำไงฮะ จะไล่ก็ไม่ได้ เขาก็อยากรู้ต่อแล้วมันเป็นยังไง โอเคป่ะ ทีนี้คุณก็เข้า step ที่ 2 คุณก็บอกว่า เออพี่รวยขนาดนี้เนี่ยนะ ผมมีอยู่สัก 2คำถามด้วยกัน คำถามที่ 1 ประกันไม่จำเป็นสำหรับพี่นะ สมมุติวันนี้เนี่ย พี่ไปซื้อรถเบนซ์คันใหม่นะ ไปซื้อ 2 โชว์รูมก็แล้วกัน รถรุ่นเดียวกัน ราคาเท่ากันเหมือนกันทุกอย่างเลย โชว์รูม A แถมประกัน โชว์รูม B ไม่แถมประกัน ไม่ทราบพี่ซื้อโชว์รูมไหนครับ เอาโชว์รูม A สิ ก็มันแถมประกัน เอาไหนบอกประกันไม่จำเป็น โอเค อ่ะ ต่อมาไม่เป็นไร สมมุติวันนี้ ปรากฏว่าพอร์ตลงทุนของพี่นะ หุ้นเนี่ยเขาปันผลมา ได้กำไรมา3ล้านบาทคุณพี่รับไหมครับ เอารับสิ แต่ผมก็ยังสงสัยนะพี่บอกว่าพี่รวยอยู่แล้วทำไมถึงรับเงิน3ล้านบาทเนี่ยเอาก็มันเป็นการลงทุนของผมเนี่ยมันเป็นการลงทุนผมได้มานี่ อ๋อผมเข้าใจละ ผมเข้าใจละแปลว่ายิ่งมากยิ่งดีใช่ไหมครับเอาแน่นอนยิ่งมากยิ่งดี โอเค งั้นผมถามนิดนึงนะ พี่รวยขนาดนี้เนี่ยมันจะมีวันหนึ่งนะ ที่เราจะต้องจากโลกนี้ไปผมถามพี่นิดได้ไหมไอ้ทรัพย์สินที่มันมากมายมหาศาลขนาดนี้พี่ยกให้ใครครับ อ้าวก็ยกให้ลูกผม อ๋อ งั้นถามนะ สมมุติว่าวันนี้เนี่ยหลักทรัพย์ของพี่มี100 ล้าน ถามว่าวันนี้ถ้ามีทางเลือกแบบนี้ล่ะ จะให้ลูก100 ล้านหรือว่าถ้าให้ลูก200 ล้านได้ถ้ามีวิธีการทำให้มันเป็น200 ล้านได้พี่อยากยกให้ลูก100 ล้านหรือ200 ล้านครับ คำตอบมันล็อกอยู่แล้ว เขาคงจะไม่ตอบว่า100 ล้านถูกป่ะมันจะแสดงว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาไม่แสดงความโง่เขาออกมาโอเคไหม พอเขาตอบว่า200 ล้านปั๊บเนี่ยมันก็จะเข้าทางคุณเขาก็ต้องถามว่ามันมีด้วยเหรอ มันมีด้วยเหรอวิธีการเนี้ย ถึงตรงนั้นเนี่ยคุณก็ต้องใช้เทคนิคแล้วนะเขาเรียกว่าการสร้าง commitment หรือการสร้างพันธสัญญา ถ้าเขาถามว่ามีจริงเหรอมันเป็นยังไงคุณต้องถามมาก่อนว่าเดี๋ยว อย่าเพิ่งถามผมเลยว่ามีจริงหรือเปล่าผมถามพี่กลับดีกว่าถ้าวันนี้มันมีวิธีการจริงๆทำได้จริงสามารถ double สินทรัพย์ของพี่จาก100เป็น200 ล้านได้จริงอ่ะ พี่จะทำหรือเปล่าล่ะ ถึงตรงนี้เห็นไหม step นี้เนี่ย จิตตัวแทนมันต้องแข็งมากถ้า mindset ไม่ strong เนี่ยภาษากายคุณไม่ไปไงเฮ้ยมันคืออะไรวะยังไงวะ ถูกปะ จริงๆแล้วไอเดียการขายมันก็ไม่ยากทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ป่ะว่าประกันชีวิตเนี่ยมันเป็นวิธีการสร้างมรดกที่ 1 เร็วที่สุด 2 ง่ายที่สุด 3 ประหยัดที่สุด ยังไงบ้างผมยกตัวอย่างแล้วกันถ้าเกิดกรณีลูกค้าทั่วๆไปเห็นด้วยกับผมไหมถ้าวันนี้คุณลูกค้าต้องการสร้างมรดกให้ลูก1 ล้าน 1 ล้านบาทนะ ถ้าคุณเก็บได้เดือนละ 3,000 บาทปีหนึ่ง 36,000 ต้องใช้เวลาประมาณ30 ปี คุณลูกค้าถึงได้มรดก1 ล้านให้ลูกถูกปะ ถูกไหม แต่คุณอย่าลืมนะในช่วงเวลา30 ปีห้ามเจ็บห้ามป่วยห้ามตายห้ามจากไปนะไม่งั้นมรดก1 ล้านลูกไม่ได้ถูกไหมครับ แต่ด้วยวิธีการประกันชีวิตเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับการค่อยๆเก็บเงิน วิธีทั่วไปเราค่อยๆเก็บเงินสร้างมรดกแต่วันนี้ทำประกันชีวิตมรดกเป็นของลูกคุณทันที1 ล้านบาททันทีที่คุณเปิดบัญชี 36,000 ถูกไหม แล้วค่อยๆผ่อนเขาเรียกว่าเอาเป้าหมายมาก่อนแล้วค่อยๆผ่อนไป แบบนี้เห็นไหม1มรดกที่ง่ายที่สุดก็คือว่าแค่เซ็นแอปพลิเคชันได้ละ 2 เร็วที่สุดพอกรอกแอปพลิเคชันโอนเงินเข้าบริษัทบริษัทอนุมัติถ้ากรณีมีตรวจสุขภาพก็ไปตรวจสุขภาพก่อนเล่มกรมธรรม์ออกมาคุณได้ละ ข้อที่ 3 ประหยัดที่สุดประหยัดที่สุดอยู่แล้วครับ ถ้าวันนี้คุณไปลงทุน คุณอาจจะต้องเจอความเสี่ยงนั่นโน่นนี่ลงทุนในตลาดหุ้น แล้วยังมีโควิด เป็นไงฮะตลาดหุ้นดำดิ่งคุณมีสิทธิ์ขาดทุน แต่ประกันชีวิตไม่ใช่ ประหยัดที่สุดครับ ฝาก 36,000แล้วไม่ต้องทำอะไรแล้ว ค่อยๆ ฝากทุกปีไป มรดกถึงลูกแน่นอน ทีนี้ก็กลับมาถึงการขายเคสใหญ่ๆเนี่ยเศรษฐีเนี่ยวิธีการเนี่ยไม่ได้ยากอะไรเลยนะ จริงๆถ้าคุณศึกษาคุณจะรู้เลยว่าเงินประกันชีวิตเนี่ยข้อที่ 1 ไม่เสียภาษีถูกปะ ผู้รับผลประโยชน์รับเต็มๆ ข้อที่ 2 มันเป็นหลักทรัพย์ที่ไม่ถูกอายัด วันนี้ต่อให้ลูกค้าที่เป็นคนร่ำคนรวยที่เราคุยเมื่อกี้นะมีหลักทรัพย์100 ล้าน วันนี้เขาตายลงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าทรัพย์สิน100 ล้านนี่จะถ่ายโอนให้ลูกได้ทันทีนะ ยังมีการแต่งตั้งผู้จัดการมรดก ยังต้องมีการเสียภาษีมีการจ่ายค่าโอน มหาศาล นั่นแปลว่าอี100 ล้านเนี่ยที่เขาบอกยกให้ลูกนี่ได้ไม่ครบนะ แต่ด้วยกรมธรรม์ประกันชีวิตเนี่ย100 ล้าน อันนี้เขาได้ก่อนเลย ในต่างประเทศเนี่ยอย่างในอังกฤษในอเมริกาก็เคยออกข่าวมาแล้ว พ่อแม่เสียชีวิต แต่ปรากฏว่าลูกรับมรดกไม่ได้ ถูกรัฐบาลอายัดไว้ เพราะยังไม่มีเงินเคลียร์ภาษีไง โอเคป่ะดังนั้นการมีกรมธรรม์ประกันชีวิตเนี่ยมันให้ประโยชน์หลายทางมาก 1. มีหลักทรัพย์ 2 ก้อนอย่างที่ผมบอก นะแล้วก็มีหลักทรัพย์ที่เป็นเงินสดทันที แล้วข้อสำคัญวิธีการก็ง่ายง่ายแต่คุณอย่าเพิ่งเฉลยวิธีการนะ จนกว่าเขาจะบอกว่าถ้ามันมีจริงทำนั่นแหละ คุณค่อยอธิบาย วิธีการก็ง่ายมาก สมมุติว่า100 ล้านเนี่ยเราถามไปเลยว่า คุณลูกค้า ในฐานะที่คุณเป็นนักลงทุนน่ะ คุณคิดว่าปีหนึ่งคุณได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ สมมุติเขาบอกว่าได้ 15%กำไรลดลงไปเหลือ 12%หายไป 3%นี่คุณลูกค้าอยู่ได้ไหมโอ้ยสบายไม่มีปัญหา น้อยกว่านี้เคยมาละก็ดีเลย ไอ้หลักทรัพย์100 ล้านให้อยู่ไป แล้วค่อยๆ ทยอยเขาเรียกว่า money allocation นะ money allocation การเคลื่อนย้ายเงินมา คุณเคลื่อนย้ายจากกองนี้มา 3%เอาผลกำไรในแต่ละปีเนี่ยย้ายมา 3%มาเป็นกองนี้ เห็นไหมไอ้นี่100 ล้าน ไอ้นี่อีก100 ล้าน ทันทีนะมี 200 ล้าน ไอ้กองนี้ผมบอกแล้วว่า เวลาเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย รัฐบาลอายัดทรัพย์สินไว้ก่อน แต่งตั้งผู้การมรดกไอ้นี่ไม่ต้อง ไอ้นี่ให้ลูกได้เลยเห็นไหม ถึงแม้ฝากมาปีเดียวนะ ไอ้นี่100 ล้าน ย้ายมาฝากนี่3ล้าน ลงบัญชี100 ล้าน เกิดวันนี้ต้องจากไปเลย ไอ้3ล้านนี่กลายเป็น100 ล้านแล้ว นี่เป็นวิธีการที่มหาเศรษฐีในประเทศที่เจริญแล้วเขาทำกัน แต่ประเทศไทยไม่รู้ แต่ประเทศไทยหลาย ๆ คนก็ไม่เข้าใจเรื่องนี้ เนื่องจากว่าอะไรฮะ ตัวแทนยังไม่มีความรู้ความเข้าใจมากพอ โอเคไหมผมหวังว่าไอเดียนี้นะ ก็จะช่วยเพื่อน ๆ ได้นะครับ ในการที่เราจะไปปิดเคสใหญ่ แต่ก่อนจะไปพบ ต้องซ้อมเยอะๆ ซ้อมเยอะๆ ซ้อมเยอะๆ จนกระทั่งคุณมั่นใจ โอเคนะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ผมยังมีเทคนิคดีๆ อีกมากมายนะครับ ในหนังสือที่ผมเขียนไว้ด้วยกันทั้งหมด 4 เล่มนะครับ เล่มที่1เนี่ยชื่อว่า บทขายไอเดียเงินล้าน อันนี้เป็นเรื่องของทฤษฎีการขาย วันนี้เนี่ยคุณไปหาลูกค้าคุณอาจจะนึกไม่ออกว่าเอ๊ะจะเริ่มต้นพูดกับลูกค้าอย่างไรนะครับ ในหนังสือเล่มนี้มีไอเดียถึง 30 กว่าบท ให้คุณพูดกับลูกค้าได้ เวลานึกอะไรไม่ออกครับ อ่านตามบทเลยนะครับ เล่มที่ 2 เล่มที่3เนี่ยชื่อบทตอบข้อโต้แย้งเงินล้านเล่ม 1 เล่ม 2 ทั้ง 2 เล่มนี้นะครับจะรวบรวมข้อโต้แย้งที่พบได้บ่อยเป็นข้อโต้แย้งโหลๆอย่างเช่น ไม่มีเงิน ไม่เชื่อเรื่องประกันชีวิต มีตัวแทนดูแลอยู่แล้ว มีประกันเยอะแล้ว ไม่อยากซื้อเพิ่ม ตอนนี้สถานการณ์โควิด อยากเก็บเงินสดไว้ก่อน อะไรทำนองนี้นะครับ มีเยอะมากนะครับใน 2 เล่มนี้ และเล่มสุดท้ายนะครับ เล่มที่ 4 ครับ เป็นเรื่องของพี่เจฟไขปัญหางานขาย ในเล่มนี้นะครับจะรวบรวมปัญหาที่ตัวแทนประกันชีวิตนะครับถามผมเข้ามาตลอดระยะเวลา 2 ปีกว่าๆนะครับที่เราเปิดเพจ แล้วก็ในเล่มนี้มีของแถมพิเศษด้วยคือบทโทรทำนัดครับ ใครที่รู้สึกว่าการโทรทำนัดแหมยังมีปัญหานะครับ ก็แนะนำเล่มนี้นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ 4 เล่มนี้นะครับเป็นคัมภีร์นักขาย นักขายหลายคนนะครับที่ซื้อหนังสือไปอ่านนะครับแล้วก็นำไปใช้ประสบผลสำเร็จมากมายหลายคนเก็บเบี้ยแสน หรือเก็บเบี้ยล้านทุนประกันช่วยเขาเก็บมาแล้วนะครับ ผมหวังว่าหนังสือทั้ง 4 เล่มนี้นะครับก็จะช่วยคุณเพิ่มยอดขายได้ครับ